ไปนะ
เออ
อัดอัดให้อัดเอาไอ้รถตู้ไปอะไร
อาร์ตอาร์ตอาร์ตยังไม่ถึงข้างมันหลุดเนี่ย
เพชร
เย็บหรือยังแม่
เย็บแล้วแต่มันไม่อยู่
เอ้ยเอ้ย
เอารองเท้ามาลูกเอารองเท้ามาให้พี่พลอยหน่อย โอเค
อื มเรารู้ทุกอย่างเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะอืมเอาเอาเอา
แม่อย่าอย่าทำอันนั้นคือทักทายแต่ว่าทักทายบ่ถือ
อืม
อืม
บ่ถือหมองมันเอ้า
กระเป๋า
เอาเอา
รองเท้า กระเป๋าภาษา
อ่าบ่เล่นลูกบ่เล่นแล้วก็ไปแล้ว
ปลาสาว
รองเท้า
รองเท้า
ปลาเป๋า
รองเท้า
รองเท้า
รองเท้าเฮ็ดเฮ็ดปากสีอมโอมเนี่ยมัน
ปลาปลา
เออ
เออ
จะไปไหนจะไปไหน
นั่นน่ะท่าเนี้ย
เออ เออเอาแตงไทยขึ้นรถป้าป๋าเปิดดากขึ้น